หากพูดถึงเครื่องรางสายเอาตัวรอดสุดขลังแห่งลุ่มน้ำพระประแดง ชื่อหนึ่งที่ผู้รู้และลูกศิษย์เก่ามักเอ่ย พร้อมรอยยิ้มปนศรัทธาคือ องคตหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบ เครื่องรางพิมพ์ลิงนักรบที่หลายคนรู้จักในนามพยาวานรสวมมงกุฎถือพลองศิลป์อาจดูเรียบง่าย ไม่ประณีต แต่กลับเต็มไปด้วย ความทรงพลังที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ องคตของหลวงพ่อปานส่วนใหญ่สร้างจากเนื้อดินผสมผงวิเศษ และว่านยาบางองค์มีรอยจารมืออัครหัวใจองคต บางองค์บรรจุผงว่านผงจีวรเก่า หรือแม้แต่ตะกรุดเล็กจารมือทุกองค์ต่างมีเอกลักษณ์เฉพาะแบบงานทำด้วยมือของจริงในยุคโบราณ ความศักดิ์สิทธิ์ขององคตถูกยกย่องในด้านเมตตามหานิยมเสริมบารมีคงกระพันและป้องกันคุณไสย แต่จุดเด่นที่สุดที่คนรุ่นเก่าเอ่ยถึงเสมอคือ แคล้วคลาดปลอดภัยแบบเฉียบพลัน จนใครได้ใช้จริงต่างบอกว่า องคตเอาตัวรอดเก่งอย่างกับมีสิ่งคุ้มอยู่ด้านหลัง เรื่องเล่าที่สำคัญที่สุดขององคตวัดบางกระสอบเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5-6 ในยุคนั้นหลวงพ่อปานเป็นเจ้าอาวาสผู้เปี่ยมเมตตา แต่ก็เป็นพระเกจิผู้ช่ำชองด้านการปลุกเสกวัตถุมงคล โดยเฉพาะพวกเนื้อดินเนื้อว่านและเครื่องรางจากธรรมชาติ ครั้งหนึ่งหลังคาโบสถ์เก่าของวัดรั่วต้องซ่อมด่วน หลวงพ่อปานจึงให้ช่างปีนขึ้นไปบนหลังคา แต่กลับเกิดเหตุไม่คาดคิดช่างหลายคนตกลงมาจากหลังคาจนไม่มีใครกล้าปีนขึ้นไปอีก ชาวบ้านจำได้ว่าหลวงพ่อปานนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยว่า เดี๋ยวอาตมาจะทำของไปคุ้มตัวให้ ท่านนำไม้ตาลปัตรเก่ามานั่งแกะด้วยมือ เป็นรูป องคต วารนักรบ นั่งอยู่บนขดหางของตัวเองอย่างสง่างาม จากนั้นนำเข้าพิธีปลุกเสกปลุกด้วยพลังธรรมชาติ และมนตราวานรสายคุ้มครองเฉพาะทาง เมื่อช่างนำองคตติดตัวขึ้นไปทำงานอีกครั้งทุกคนต่างพูดเหมือนกันว่า ไม่รู้ทำไม คราวนี้ปีนไปก็ไม่กลัวและไม่เกิดอุบัติเหตุอีกเลย เรื่องนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นตำนานจนชาวบ้านเริ่มขอเครื่องรางจากหลวงพ่อปานมากขึ้น ท่านจึงเปลี่ยนจากไม้ตาลปัตรที่มีจำกัด มาใช้ไม้คุดหรือไม้เนื้อแข็งชนิดพิเศษแกะเป็นองคตแทน และปลุกเสกแจกชาวบ้านผู้มาทำงานเสี่ยงภัย หรือเดินทางไกลทุกวันนี้องคตหลวงพ่อปานกลายเป็นเครื่องรางหายาก ราคาเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เพราะมีจำนวนน้อย และมักอยู่ในมือของศิษย์เก่าใกล้ชิด หรือผู้สะสมที่รู้คุณค่าจริงไม่ใช่เพราะความสวยงามทางศิลป์ แต่เพราะแรงครูและเรื่องจริงที่พิสูจน์กันมาหลายชั่วคน องคตวัดบางกระสอบ เครื่องรางที่ไม่ได้ให้แค่พลังคุ้มครอง แต่ให้ความมั่นใจในทุกก้าวที่เราต้องเดินฝ่าอุปสรรคของชีวิต